กับข้าวง่ายๆสไตล์หวานเจี๊ยบวันนี้ขอนำเสนอเมนูไวไวหอยลายไข่กุ้งค่ะ เครื่องของเราที่เอามาเนี่ยมาจากเซเว่นหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นสูตรลับจากตอตอค่ะ ลองมาทำทานกันดูค่ะ ก็จะเป็นไวไวหอยลายผัดฉ่านะคะจำนวน2ซองค่ะ เรามาลวกเส้นก่อนนะคะ แล้วก็ไปทำเครื่องกันเลยค่ะ ใส่เครื่องที่ได้จากไวไวหอยลายผัดฉ่านะคะ วันนี้ใช้ทั้งหมด2ซองค่ะ แล้วก็ตามด้วยท็อปปิ้งของเรานะคะ ก็จะมีปูอัดนะคะ ไข่กุ้งนะคะ ก็จะให้รสสัมผัสที่อร่อยอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ท็อปปิ้งของเรานะคะ อีกอย่างก็คือสาหร่ายค่ะ อัดลงไปเลยค่ะ ท็อปปิ้งจุกๆจ้า เสร็จแล้วตักเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูง่ายๆวันนี้ไวไวหอยลายไข่กุ้งค่ะ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ